แดนค่ะเห็นเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดมีการปะทะกันแล้วอะค่ะ ได้รับรายงานตรงนี้อะค่ะ
ก็ได้รับรายงานเมื่อประมาณ8 โมงกว่าเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ มีเสียงปืนเกิดขึ้นขณะนี้เรากำลังเข้าไปดูรายละเอียด พื้นที่ก็ต้องทำงานนะครับ แต่ว่า ขอทราบรายละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ แล้วก็ต้องปฏิบัติตาม หลักการของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ เพราะนั้น ก็จะขออนุญาตว่าก็ ยังไม่อยากพูดอะไรที่มากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้สื่อมวลชนทั้งหมดระมัดระวังเรื่องการเสนอข่าว เพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ขณะนี้สคบทบก็กำลังประชุมอยู่ ผู้นำเหล่าทัพประชุมอยู่นะครับ แล้วก็ผมเองก็ เรียกประชุมสภาความมั่นคงแล้วตอนบ่าย 2 โมงนะครับ
หมายถึงพี่จะไปเป็นประธานด้วยใช่ไหมคะช่วงบ่าย
มีแค่นี้รายละเอียด ใครนะครับ
ของท่านเองค่ะท่านรองเอง
อ๋อผมเป็นประธานอยู่แล้ว
ท่านรองคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีความตึงเครียดแล้วประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะต้องเข้าไปทำความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เขาทำหน้าที่อยู่แล้วทุกคนตอนนี้ครับผม
ท่านคะกฎการใช้กำลังเนี่ยค่ะ ต้องขออนุญาตมาทางรัฐบาลไหมคะหรือว่าในพื้นที่ทัพภาคสองสามารถพิจารณาได้เลย
เดี๋ยวบ่าย 2 โมงหลังจากประชุมเสร็จจะสรุปให้ฟังทั้งหมด โอเคนะครับ
ท่านรองครับ สาเหตุที่ตัดงบท้องถิ่นเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจนี่สาเหตุหลักๆเพราะอะไรครับ
นี่เปลี่ยนอารมณ์เร็วมากเลยนะ
ก็
ผมกำลังถามว่าเอ๊ะจะไปตัดงบเรื่องการที่ปะทะกันชายแดนยังไง ก็อันนี้ก็ทางคณะกรรมการที่เขาดูแลเขาก็รับผิดชอบนะครับ
ลอง
ก็ทำไปตาม ที่เขาเห็นสมควรตามกฎเกณฑ์ของเขาเราก็มีหน้าที่ในการที่จะกระทรวงมหาดไทยก็ต้องดูว่าจะ defend ยังไง อะไรที่มันผิดพลาดไปถ้ามันแก้ได้ก็จะแก้ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับกติกาและก็ความเหมาะสมถูกต้อง
หมายความว่า 40,000ก็ไม่ได้ตัดทุกหน่วยงานด้วย
ของเรื่อง นะหมายถึงไงฮะ
ไอ้40,000กว่าล้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดทุกท้องถิ่นใช่ไหม
อ๋อยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย ตอนนี้กำลังเคลียร์ดูว่าตกลง เท่าที่ฟังดูก็มีเหตุมีผล มากเหมือนกัน แต่เราต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่ได้เกี่ยวอยู่ใน มูลเหตุหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้น
เห็นคุณเผ่าภูมิก็บอกจะโยก ไปทำเรื่องภาษีธรรมแล้ว
อันนี้ต้องถามคุณเผ่าภูมินะครับทางผมเนี่ยยังไม่ได้สรุปและเดี๋ยวจะมีการคุยกัน
ครับ เป็นเพราะเหตุเพราะภูมิใจไทยหรือเปล่าฮะเลยทำให้ตัดอปทอันนี้ไป
ยังไม่ทราบก็ต้องไปดูว่าการจัดงานงบตรงนี้เหมาะสมถูกต้องไหมกระจุกตัวจริงไหมกระจุกตัวอยู่ที่ไหนมีหลักฐานตัวเลขยังไงก็ว่าไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น
ท่านครับเมื่อวานทูตกัมพูชาออกมาแสดงความเห็นแล้วเหมือนพาดพิงรัฐบาลแบบนี้ไม่เหมาะสมเราจะมีการประท้วงหรือตอบโต้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดทั้งหมดนะครับค่อยชี้แจง ก็ตรงนี้เรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นการปกป้องอธิปไตยของประเทศเราอย่างเต็มที่
ดูแล้วมันผิดหลักสากลไหมคะที่พูดออกมาแบบ
เดี๋ยวรอแถลงหลังจาก
ท่านครับขออีกนิดเดียวครับณตอนนี้คือณเวลานี้เรามีการได้รับรายงานจากจุดอื่นไหมครับว่ามีการปะทะกันหรือมีเฉพาะจุดเดียว
บ่าย 2 โมง ไม่มีจุดอื่นครับ ยังไม่มีจุดอื่น เมื่อ8 โมงเช้ามีแค่จุดเดียว
ครับ
ไม่ได้ปะทะกันนะครับ ไม่ใช่ถึงขนาดปะทะกัน
โดยปกติแล้วที่พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยค่ะเราก็มีการให้เจ้าหน้าที่ดูแลในแนวของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่ทุกฝ่ายยอมรับ มีคนไปเขียนเลอะเทอะว่านะครับในโซเชียลมีเดียว่าเมื่อประมาณต้นเดือนปี 68 ผมเป็นคนไปเซ็นสัญญาให้ทางกัมพูชาขึ้นมาอยู่บนนี้เนี่ยซึ่งต้องถือว่าเลอะเทอะนะครับ แล้วก็เป็นการพูดที่ไม่เป็นประโยชน์ การปลุกปั่นแบบนี้สร้างแต่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงนะครับ เรื่องของปราสาทเมืองธมเนี่ยเป็นการปฏิบัติการตามที่เกิดขึ้นมาในแล้วในอดีตไม่รู้เป็น10 ปีนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเลย แล้วก็ไม่เกี่ยวกับใครที่อยู่ในปัจจุบันทั้งนั้น ขณะนี้กำลังให้มันปฏิบัติไปตามเดิมเท่านั้นเอง สิ่งที่เราพูดถึง อย่าอาศัยตรงนี้แล้วก็ทำลายประเทศด้วยวิธีการเอาข่าวเท็จมาปั่นนะครับ โอเคนะครับ
ถ้าเราครับน้ำท่วมหน้าหนักเลยครับ ให้กำลังใจ
ก็บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ผมประชุมวอลลุ่มของปภ.แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆได้ตั้ง หน่วยให้ทำงาน 24 ชั่วโมงแล้วทั้งส่วนกลางนะครับและทั้งจังหวัดต่างๆใน 22-30 จังหวัดนะครับ ก็ได้จัดการไปเรียบร้อย ก็ขณะนี้เขาก็โรงพยาบาลก็มีการเคลื่อนย้ายมา การเตรียมการเนี่ยอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องธรรมชาติ ซึ่งเราก็พยายามจะหาทางแก้ไข เครื่องมือใหญ่ทั้งหมดเราส่งไปอยู่ในพื้นที่หมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราก็ทุกข์ของพี่น้องที่เผชิญกับภัยธรรมชาติก็ทุกข์ของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะทำอย่างดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ
ท่านรองคะเห็นบอกว่าตอนนี้ทางผู้ว่าสุรินทร์เนี่ยมีการให้ประชาชนในพื้นที่อพยพไปอยู่หลบภัยแล้วอะค่ะท่าน
อ๋อผมไม่ฟังข่าวลือนะ เดี๋ยวผมจะฟังรายงานในสภาความมั่นคง โอเคนะ
ครับ